มาสูงฮะพี่ดอกประเทศอะไรตุตกันในรายการชาวสเตทที่เดเมืองไต้มาในวันที่สองเดือนธันวาคมปีคริสต์ สองแห่งสาวเอ็ดค่ะ เฮาค่ะมาอุกันเงาลายนาซึกปังตึกอันเอราพีโคเขียว ลู่ใหญ่ซุ่มหลง นาซึกนั่น กวยมาตัวหนึ่งคอที่หนึ่งวันตัง ซึกอันว่าได้ ปองว่าสัง ไทยลาดว่าทหารเป็นรั้วของชาติ ซึกอันว่าได้ตาเป็นโห เล็กโหดองเสเกียรติขีไว้ เจือจัดเยี่ยวก็เพียนลิ้นนั่นนะ ปอขามาด้วยซึกอันว่าได้ตาตึกผู้เขียนตาตึกผู้ขวากเมืองตาพึกตาเกียรติขี ตาเยี่ยนกัน อยู่ในล็อกลักปักปึงอันไทยว่าระเบียบวินัย ซึกอะไรเป็นเช่นนั้น กวย มังก็ลาว่าเฮ็ดซึกในตุกข้านะ พอเสียงไปเมืองลาว่า จ่องมันจะปล่อยทิ้งยองทิ้งยองคือล่ะ ปอใครเกี่ยวก็ซื้อกองซื้อมองไว้เฮือนสวยเลยให้ เออนั่นเลยเกี่ยวอันนั้นเนี่ยมันจะซึกนะ ซึกอันว่าไหนเปิ้นมีล็อกลักปักเปิงตำวางไว้ที่ไรอยู่จ้อม ล็อกของเปิ้น อามจะว่าสางเล่า สางเล่า เอาใจเจ้าเก่าว่าใครเกี่ยวใครซื้อใครมนจึงนั้น ภาวะลูกซึกภาวะคนซึกอันว่าไหน ที่ไรเยี่ยนกันที่ไรอยู่จ้อมปักปึงอ่ะ ที่ไรเอาตัวเอาใจสิได้หลู่บันเมเมืองใต้เกียรติขี้ให้กลางไว้ เจื้อเผอพันมัน เคยกวนในลุมฟ้าก็เปลี่ยนไว้จึงนั้น ปองว่าเฮ็ดซึกอันวันก็ได้เฮ็ดการศาสนา เพียนนินวันเมืองป้อมมันกึมไหลป้อมเกียรติขี้ไหลปองว่าศาสนาอันเฮาคาเกื้อยำนับถือก็เฮาจ่อยเลย อันเป็น อูเฮาเมเฮาพี่น้องเฮาจ้ากว่าชื่อไหน ปอเฮายิบกองกลางเสได้เฮ็ดซึกปองว่าเฮ็ดตาเขาอย่างเฮ็ดตาเพียนนี้เฮ็ดตาจื้อจัดอย่าง เออในใครสร้างเลยซับเลียงว่า ซึกอันว่านั้น เมื่อเกี่ยวก็มี เมื่อตุกก็มี เมื่อเจ็บก็มี เมื่อลึกผู้เขียนก็ได้มี เมื่อเวมันเปิ้นก็ตีมีอยู่เหมือนกันอันไหนเป็นห้องว่าซึก ซึกอันว่าไหนป้อใครผู้ลองนั้นเนี่ยให้ผ่านการซึกให้ผ่านการพึก ป้ออะไรตึกหนึ่งแค่นแก่เลย มาก็ลาว่าเฮ็ดซึกในตุกข้า กวนงือไว้นะ เสียงไรมึงใครลาว่าสิแน่จะลาความเฮียน ซึกในมือเกี่ยวก็มีมือตุกก็มีเป็นห้องซึกซึกเลยคนเมืองเนี่ยมันปึงกันไว้ไล่อยู่ไล่กินไล่เศร้า ตา เอาหน้าเอาให้ต่ำตึงเสเกียรติขี้ให้กำเมืองเฮาซึกเปลี่ยนโหของเพียนลิน โหของจื้อจาเด้อ เฮียล่ะเตมาสลาเลยซับเลียงเหมือนไหน ปีดาจาคือเมืองสันไว้ มังก็ลาดว่าเงาลายเฮาเนี่ยมันเป้วันนั้นไหนหลูปลายอ่ะ ห้องว่าคือละห้องกวนภูมิก็เออใช่ไหม กวนภูมิอยู่เกนั่งยิงเนี่ยอายนั่งยิงเนี่ยกัน นั่งหาเขายังไป ตั้งตุ้มกัวตัวขามหยาบซึกตาตึกตาตับ ตาเยี่ยนกัน ตาต่อสู้เป็นสภาวะของซึก มาก็ได้หักตัวกูตาย เอาปอเอามีเข้าป้ายเอาตูเข้าป้าย ป้อยปานคุณสาได้ตายดังเพื่อนเนี่ยใครลาจึงไง เออหักหลังเจื้อจานหักหลังเพียนดินหักหลังวานเมืองเนี่ยอย่าไปให้มี ที่เสียไม่เมืองใครวานเนี่ย เฮาหลงเปี้ยใจก้นหลวงเฮากัน มาก็ได้หันเมื่อจอมซึ่งยอดซึกเกี่ยว ซึกแสนไปเมืองก็ลาว่ามีเกี่ยวของมีตุกของสภาวะ จอมซึ่งยอดซึก เหตุการณ์อาเจื้อจานวานเมืองเดี๋ยวเมื่อยอดสักสิบเจ็ด เหตุมาข้าวถึงถึงมายามเดียว ประถามเจ้าแล้วรู้ ปางตึกในยื้อมาเมื่อละล่ะ ได้กินข้าวกินน้ำ อยู่ในผู้ดินตึกตอผู้เขียนรอยหินกองปานหัวเมืองซะไหน ต่อสู้มาหน่อยเนี่ย เอออันไหนกัน กำไหนเนี่ยก็ว่าเก้าสิบหกคุณสาว่างคืนกว่ากูก็เลยคู่กันนะลงใน ภายหลายๆฮะที่ยอม กูก็เลยคู่นะ เจ้าเขียวผ้า เคอผิว เจ้ายอซึกเฮียงสองสามปาก ออกมือ คำคง เมื่อดังเก่งตองเมืองปั่นถึงเมื่อลายค่ะ หอดถึงเมื่อดังวานไทยหนังคือใต้ได้เป็น หมู่หนึ่งจุ่มเดียวกัน กวยเจ้าใจน้องเขาพร้อมเสือเทียนเขาไข่หันโหมันมาตึกวานไทย ปากเป็นเจ้ายซึกอาเสียเอียดของเสียวขึ้นถึงได้มือเหลียวแน่ เจ้าซึก เจ้าในป้าในก้อใน เอออันไหนฮะ ปีน้องหูปันนี้ มาเอาแห้งซึกหลายเหงอ่ะ เอาแห้งซึกหลายหมื่นอ่ะ เจ้าปีดุจิตปีจ้อยจิต อันเป็นคาลิบมานปานนั่น ฮะ มานลำยืดดังเมืองกึ่งห้าหิมหอมวานไห้ห้าเกซีห้า ลายคาห้าตีหนึ่งเยอะตีหนึ่ง เฮียงสองสามปากเนี่ยเปิ้นเอากองเอาหมากเปิ้นเอาเฮียงไหลเฮียงมาเวียดมาตึก แต่ซึกย่ำวางเครื่องย่ำก้มหูดอกเปิ้น เงาลายอันว่านั้นมือหนึ่งเลยมือหนึ่งมันเหมือนกันปานหนึ่งเลยปานหนึ่งมันก็เหมือนกันกอบนั้นแหละรู้ได้หัดหานรู้ได้เยี่ยนกัน มีวันให้ก็มีวันหมอขึ้นดี เจ๊ได้เขารู้ได้ปองใจ เออ เขาหลงเปี้ยใจที่ก้นหลงเขากะ สภาวะเมืองคงกลางเนี่ย พอได้วนว่าผมเคยซื้อก็เฮ้ หันเฮียงบนเยอะเฮ้ หนึ่งไอเมืองไอเรื่องไอเรื่องเจืองไอหักหลังเพียนดินวันเมืองเขาเจือในเขามาเนี่ยเขาหนึ่งแค่หลุเลยพ่อมันสิลึงมังตึกอ่ะ ตัวใดคือเบิ่น พี ดี เอฟ มันเขาเนี่ยเขาได้ห้องได้ย้อนกันนะมาข้างกุ้ยมังอ่ะ คือจันสูงคือจันเดี่ยมคืออะไรเนี่ยหูอ้วนข้างกุ้ย เออบางเจอบางก้อเนี่ยมัน น้ำมันเปียดีนะ ปีนอกหูปันแห้ง บางก้อเนี่ยอันเท่าขาหันไปดิ หักตูกูตายอ่ะถามว่าเจ้าเก่าเป็นมียิ่งให้เป็นคนใจอ่ะ กองหลังเป็นหมูจุ้มใจกว่าที่ไหนก็มันตื้อเดมีอ่ะฉันไปเมืองลาวมาเมื่อก่อน ฮะเมืองไทยเขาว่ากับเทย ไต้ห้องคนภูมิ เพราะนั้นก็นุ่งซีนก็อยู่ซ้ำปีมองเขาเลย ปีมองเขาได้เฮ็ดปันได้ใครครับก็ พอหักตูกูตายหมดกันนะ ใส่ผ้าตุงในฮอกเก้ฮอกเก้อยู่ประมาณนึงกัน ของน้ำมันเปียเนี่ย มาก็แน่มันจะว่ามันกว่าก็เหลียวหาห้องเอาปีห้องเอานอกห้องเอาไว้ก็ไอ้สี่กว่า เงาลายนาซึกปางตึกเมื่อวันเมืองนิ่มเศร้าก็เลยก็หนึ่งกองลังเป็นเฮาซะเนี่ยลองเตะมันเนี่ย ของ ซี อาร์ ซี ขึ้นจึงใต้เนี่ยป้อหลูตะลาพันนั่นหลูเหียมไปพอ ไอ้ก็ในกองลังมันหมูหมูจุ้มเอ้มุกจุ้มเอ้ ห้องก้นหูปากหูเหงมายื้อตัวหน้าเขาเฮ็ด อ่าเชือดไก่ให้ลิงดูเนี่ย ไก่เนี่ยมัน ถือคอมันด้วยลูกปั่นลิงด้วยลูก เออการเจอจาบ้านเมืองเนี่ยมันใจการก็เลยก็หนึ่งรู้ได้จ่อยกันอ่ะเดี๋ยวได้เครียดอ่ะเอาบุญพ่อนอ่ะ จ่อยทางไรก็จ่อยในบนห้องการเมือง การเจือจากการเพียนดีเลยกุนดังน้ำ ปีราชาคือเมืองสันไว้ อยู่ง่ายง่ายอยู่ล้มล้มเกี่ยวเกี่ยวซื่อซื่ออะไรเมืองมาเนี่ยมันมีอยู่ฮะ เอาตัวรอดทั้งกุ้ยซะเนี่ยมันแก่นะฮะ อายมันฮะ ปรุงแก้มันไตมาอยู่เมืองไทยเนี่ย เขียนไว้เมืองไรนี่เขาไม่ว่า อยู่เมืองไทยก็ดึกอยู่เติมมาลาบนี้ ป้อมีมาของตินป้อมีพาสปอร์ต ไทยขอหักว่า เดี๋ยวไรเฮ็ดพาสปอร์ตเดี๋ยวไรเข้ามาเมืองไทย บอกว่าพาสปอร์ตจะได้เสียงนี่นั่นเสียงเออเดี๋ยวไรจ่ายปันมากนะ จองจ้ะ นางเนี่ยมันยังมาใส่เข้ามาแนนเนี่ยจ้ะ เออเปลี่ยนแนนน่ะ แนนในปองว่าฮะความใจ ได้แหละพาสปอร์ตนางยิงได้ครับมันมาอยู่ในเมืองไทยบนห้องแนนอะไร พอเป็นใจคนใจเนี่ยบนห้องว่าไซน่ะ S A I ไซ พอไซบอกฮะความใจบอกว่ากลางป่าไงเออ ลำป่านั้นตึงลงมาแล้วใส่กินเนี่ย นั่นน่ะบนห้องใส่ เออเปิ้นปิ่นมันจื้อห้องหมดเอามาเดี๋ยวนี้ ใจก็เป็นไส้อ่ะนางก็เป็นเนียนอ่ะ ก็อยู่เมืองอะไรก็ การอะไรกว่าจ้องหนังรองรับปักปึงเฮ็ดพาสปอร์ตกว่า เอออันไหนฮะ ปีนอกจากคือเมืองสันลอย อ่ำมี เมืองก็เหมือนมีเฮือนอ่ำมีเฮือนซ้ำเหมือนอ่ำมีหัก เกิดเป็นกวนมาหนึ่งจัดอ่ำเมียดอย่าเฮอซุ่มหลายป้อเลยตายที่เลยเฮ็ดสำหรับเพียนดีนี่ ที่เลยไปเอาตัวรอดก้อยห้าเก่าแน่ เจอจ่าเต้ไว้กำหนึ่งละไหนฮะ เออเจนจาลอยลอยเจนจาหังกุยหน้าตาสลีหน้าตากุนไตเจ้าคือเมืองสันลอย ที่เลยเปลี่ยนจึงหือ เพียนลิ้นปุ่มวันนายาเพียนลิ้นเฮาค่ะเจอจานวันเมือง ศาสนา เฮ็ดซึกเสร็จต่อสู้ติดต่อกว่าความว่าเฮาค่ายเฮ็ดแต่ ศาสนาตาวันเมืองน่ะจึงได้ปัดปืนยาว เจออันหักตูกูตายปองลังเวทหมู่จุ้มมุกจุ้มจ้ากว่าเจ้าไหนเป็นกวนภูมิกัน นะพออยู่เกนางยิงก็สินตรงปลาเตียบนั่นซุปปันหูมันน่ะอันรับปลายจัง มันย่ามสินางยิงจัง เออใจห้ามใจวนนั่น ตายเอาดีตายเที่ยงอ่ะ เจอพันเจ้าไหนกวนอันปลายซึกเจ้าไหนนางยิงก็เอาเฮ็ดผูเนี่ยอย่าไปเฮ็ด นะ ดีกู เจอจานวันเมืองเพียนลิ้นมันมันย่ำเกียดขี้ให้กังห้าสัมกว่าเอามันมาเฮ็ดผูให้หยอกโยหยอกโยเลียนเนี่ย อันนั้นมันไข่ฮะอันนั้นมันเปียฮะ เออเจอไหน ฝากปันสติกูก็เอาไว้ เมืองใดตึกกว้างหกหมื่นซอยห้าปากล็อกลัก ใต้ที่มีที่ปักที่อยู่ที่เศร้าปุ่มมันนายาเฮาเพียนลิ้น เต็มหงหายเจอพันใดเต็มตายใต้ก็มีบุญพร โลฮัดโลหันโลมีเฮียงใจดาสู้ โลเป้ใจดีก้นหลงเออเนี่ยเสียนไว้เมืองลาละ เปิ้นตึกกินหลอกไอ้ห้ากูนะฮะ เปิ้นหลอกก้าใครหลอกเปิ้นย่องก็มันโลขึ้น พุงจามมันมันไว้เป็นก้นเนี่ย เอออยู่ที่เสียนไปเมืองได้ใครหันว่าเฮามันเป็นไว้ซึ่งไหน ปีนอกหูปันแหงทั้งหลาย เมื่อไกลลาดกว่าว่าจอมสลงยอดซึกในคุณสาว่างเครื่องมันจอมว่างเฮียงสองสามปากมือในเมืองเป็นอ่อนกันตึกเป็นอ่อนกันยื้อ มันเจ้าเกียรติขี้ให้กัง หมู่จุ้มเสียตึกต่อมา เมื่อแล้วมีแห้งซึกสองหมื่นกูหังอ่ะกวางเขายื้อเบิ่นได้ฮะ เนี่ย ตายก็อะไรตายแต่ตายตายก็อะไรตายเรื่องเขียนนินเมเมืองใต้กันตายจีลือสลาเมืองมันแค่นะฮะ เออเจ้าไหน ลามจะให้กูก็วนไป เกิดเป็นคนจ้าตรงไหนเฮ็ดสังดับเพียนนินวันเมืองเอ้วันเมืองไหนให้มันดี ดีเสียนไปก็ใจลายขาใครลานมาเจ้าไหน ปันเฮียงกัน กาเป็นใครตึกดินหลอกอำลูกู ป้อเฮาขาด้วย อันเขามาอยู่ที่ไหนพาเป็นเจ้าตาหน้าล่ะไอ้เมืองไอ้เรื่องไอ้เรื่องจึงในลายมันจะ อ่า จุ่มกองเปี้ยงหลวงเอาอาล่างซุ่มเนี่ยจะไหน อันจีเลยเท่ากลางเสือเจ้ากลางเสือลัดเนี่ยโคไป อย่าจะวางอันนี้ ไอ้เมืองไอ้เรื่องเขาได้จะได้เฮ็ดคุณอยู่จูมานั่ง มาในนั่งกับเดี๋ยวซ่องมันจะฮะเตได้เปลี่ยนหนูว่าจูมานั่งได้ เออก็นั่นกัน ถามว่า เสียไปเมืองกวนปั่นเหมยย่ำอยู่อยู่มาห้า ถามมายุ่งก็อยู่ ยุ่งได้เต้ก็มันจะ ก้วยทำเปลี่ยนมาอยู่นี่ เออทำเคยมาลายนั่นเต้ จูมานั่งได้เขาได้เปลี่ยนอยู่ เอออันนี้ ฝากพี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยเอาไว้ เงาลายปืนเงาลายเขาเมื่อไรเมื่อนั้น หนูได้มีเคียงใจได้โตสู้ติ๊กโตเป็นห้องลูกกวนใจขาลำลายกึ่งงามได้กึ่งดันเป็นลูกหลานใต้ลูกหลานเสือขันฟ้าเจ้าหอเสียงมึกหมอกขาวเมาลง เออ หักหลังหมูจู้แม่ไป มอบไปเมียไม่กวนภูเมียอะไรเนี่ย จ้ะ อันนี้ก็ฝากไว้ในหัวข้อที่หนึ่ง สืบที่ได้เขาคามาตัวในหัวข้อที่สอง แสงกับในรอง เอส SSPP โคเขียววันให้ ปาตีมาสูงจึงได้อันเฮาคายุยอง ยุ่มยำนับถือไว้กา หลังๆมาได้เฮาคาที่ได้หันมาตกล็อก เปิ้นจอกเปิ้นยอบสิได้เอามาหลอกไตต่อไต ก็มีไว้ เฮียงล่ะที่มาอุปันบ่ได้เอตีดังเมืองกึ่ง ปีนอกอุปันแห้ง เขาขึ้นกลางมาดังห้ามง่ายโหลดังวางเมืองเหี่ยวก็ตีคุยน้อย เตมีอยู่สามงาไว้ เมื่อนางปีเขียวปีม้วนเหี่ยวก็ปีหมองตุ๊บ เข้ามา ขึ้นรอตึกเตียนอาซีของเสียวขึ้นจึงได้ คอเขียว เป็นผู้อ่อนขึ้นเสด็จตึก กวนพื้นดีลาดว่าซึกโคเขียวว่าตั้งนำทั้งหลาย ตายกันก็นำวันนำมากันนำนะกำปอกว่าขึ้นเนี่ยหรืออิดออดกานั่นกุยตายเอาตายแค่ ลีเซลายลีเซลายกวนไตเฮา อะไรกวนเมืองว่าอยู่ที่แสนไปเมืองก็เสลาย แสนไปเมืองในลาดตาสีว่าใครโคเขียวตายเขาเป็นลูกเมกวนเมืองใต้นั่นเนี่ย เออเปิ้นเอาหูเฮาหลอกกัน ปีตุบปีม้วนได้ซ้ำอยู่ด้านหลังนะปีม้วนเขาได้เสมาหูเรียกอะไรเรามาเนี่ย นะยิมดีใส่ซื้อให้มากอง ปีมองนุ่งผ้าตุงเขาก็อยู่ด้านหลังให้ยื้อปัญหาห้ามใจปีเขียวขึ้น ปีเขียวขึ้นก็พอขึ้นตั้งนานก็หูตายไว้หรอ กวนเนี่ยจะตาขำมากองไหมกูก็วันนี้อู้กันดี เออก็ไหน ปีนาจาคือมือสันไว้ วนวนด้วยเนี่ยเจนจาด้วย โคเขียวตายเนี่ยตายโก้หนึ่งก็ย่อมโก้หนึ่ง เปิ้นใจขึ้นหล่อป้อมขึ้นทำเดตายตั้งหลังเปิ้นทำเดียวกองมัง ตกลอกเย้ามันจางเฮ็ดดีเนี่ยอะไรให้ป่องใจปันโคเขียวปาตีเหมือสูงจึงได้หนึ่ง เอออันนั้นอยู่ดีเสียนไปเบิ่งได้หันว่าเป็นจังนั้น ป้ออิงเอาเพียนดินอิงเอาจื้อจัดอิงเอาจึงได้เป็นดีดังเสดอ่านเหตุการณ์ใหญ่บ่ไหน เฮาเนี่ยเอาใจใส่เยาก็จังว่าโคเขียวใน เฮ็ดบันการเบิ่นดียื้อตายเนี่ยเฮาถูกดีว่า นะ ย้อนทางลา ผู้เขียนในตาบนี้ยิบโคเขียวอะไรเนี่ยเป็นเพียนการมาที่ไหนครับ เออเนี่ยฮะ เมื่อหลังก็ลงโคเขียวเนี่ยหลายๆเจ้าจะเนี่ยเปิ้นเฮ็ดเฮือนบัน ซื้อรถซื้อกาปัน ลูกล่างนางมีใครก็คือเอาแหละป้ายบางมีก็เงินสู่มาลงทุนในอะไรเฮ็ดจ้อมกัน ต้มอะไรบ่ต้มเปิ้นซิมไปแล้ว เออกอบนั่นแหละ อำโลเซมโลลาโคเขียวก้อยกาโลใจคอความอ่ะเอ็ดหลูโคเขียวทนยอ เจอพันไตจื้อคือเฮาเปิ้น ตีจอกเขาป้อมขึ้นตึกตับซึกอาสีของเสียวคือจึงได้ เปิ้นก็ซ้ำเดียวเขาตาย เสียลายอยู่เออมองใจอยู่เออแหนงใจอยู่เออไตต่อไตติดกัน โคลายสิ่งกามกลีโคเขียวก็อย่า เปลี่ยนเผาเป็นห้าปีน้องเข้าใจ ไอ้ตุ๊บอยู่ด้านหลังกูเนี่ยมันจะหามันดำคืนอยู่ด้านหลังไอ้เอาหมากยื้อปัน เออปีมนฮัลโหล เขาอยู่ด้านหลังไอ้คืนไอ้มังไอ้ตึกไอ้ ปีเขียวเฮาเนี่ยมาตายก่อตายกองน้ำหุยน้อย ตั้งนำได้ตั้งหลาย อันบาดเจ็บจากว่าชื่อไหน อย่าว่าดังวางมือ เออบอกขามาด้วยเนี่ยมันจะว่า จับปองจู่คำตาย ตายก่อตายก่อให้ก็ตายตั้งนำได้ตั้งหลายเออเจ้าสังขาก็ผู้หันเจ้ามาตายนำนะ คนเมืองคนไปพี่เขาก็หันว่าก้อยนำนะ ลีเอ็ดรู้นะตะกาเออ เปิ้นได้ทำไมอยู่ด้านหลังสำใจเขาขึ้นมังกันว่า เผาตายล่ะ ยื้อเตอร์ยาเผาก็เป็นห้างกันด้วยนะ อะไรเจ้าสังขาก็หันจึงนั้น เออบอกขามาด้วย ลายในเมียวใน ปีนาจาคือเมืองสันไว้ ห้าปีน้องในที่แล้วเอากันตายกับเทียงอยู่ฮะในใครถามจังนั้น ปีเขียวนี่ก็ตอบมันอีกหนึ่ง ที่แล้วเอากันตายเออนี่ก็ตอบแห้งๆนะ อาซีของเสียวขึ้นถึงได้นี่ ไปเดียนี่เสียไปเมืองเนี่ยหนึ่งในไปขามตึกยัง หับยืดดันดันอย่าเงื้องวี ย้อนทางหลาเนี่ยไอ้ให้ไอ้ล้วนไอ้เมียนของโก้หนึ่งเนี่ยปุ่งแตกนั่นน่ะมันมายื้อมันว่ามังก็ปันมันมังไงอ่ามันให้ก็มันให้เจอก็เฮียงมันตีอุ่นเออกอบไหนเฮาหลมีสมาธิปัญญาแผนแผนสิได้เฮ็ดกว่ากำอิดกำว่าเมื่อใดเมื่อนั้นยามเลยยามนั้นขิงเลยขิงนั่นเงาลายเลยเงาลายนั่นอันนี้อาสีของเสียวขึ้นจึงได้เฮ็ดถูกย่ำวันมื้อนี้ก้อยใครฝากถึงปีเขียววันให้หนึ่งว่าเป็นห้าพี่น้องก้อยอะไรขำขามตายขามยากขามเจ็บเอาหูห้าขามมากองนังกันอ่ากับนั้นเฮาเป็นกวนเนอเนี่ยอย่าไปปั่นเปิ้นยิบเจือกกะนะเฮาหลุเลิกเสียนตั้งหังกวยเออเมืองไต้หกหมื่นซอยห้าปากลอกลักเกาเงือกตีเอาขึ้นจริงได้ปั่นปอมีคนเมืองเอออันใดใครฝากถึงปีเขียววันให้อีกหนึ่งมาตายตั้งนำเลยทั้งหลายตั้งหุยน้อยวันจอกจากว่าซึ่งในเหมือนตั้งห้ามง่ายวางเมืองปังกีตู้หลายหลายตีหลายหลายกันอ่านเสียงไม่เมืองเลยหู้มาในตายนำละถ้าเป็นพี่น้องกันอย่าไปจังกันเออก็นั้นเมื่อในได้เสียงไม่เมืองเลยหู้ขับเลยกับมือมือไกลแน่ขาลาดว่าตีหุยน้อยเย่าก็วานจอกในปีมนเขาอยู่หมดกวนเมืองเนี่ยปลายเพิ่มตั้งไรคู่ของเขาเองผมตั้งไรว่าเพิ่นเอานี่ที่ก็เพิ่นล่ำเลยเพิ่นจะล่ำซึกเข้าไปเพิ่นล่ำมาคนเมืองอ่ะคู่ของในเพิ่นได้เอาอ่ะโคเขียวซ้ำอะไรก็อยู่จ้ำเปี้ยมลอยจ้ำตาปุ่นทำมาก็กาบอาสีไว้พอยื้อกันมาก็ตายเผาตายปีมวนฮะปีตู้ฮะปีเขียวฮะเออเส้นในพี่น้องเขาวนดูอันนี้ก็มาหลาดขับให้กูก็คู่ขับขึ้นดันว่าเมื่อเหลียวในนะตีหุยน้อยแหล่วานเจ้าอันอยู่วงกลางฝั่งกี่ตู้เมืองกึ่งนั่นปีมนเขาอยู่ไว้ในวานยาวเตียงเลี้ยงนะตรงตัดกูก็เอาไว้ในรายการ Shan State Today เมืองไต้เมืองไหนรายการย้อนคือหรือว่าแค่ตรงตัดพี่น้องเอาไว้กันนะมาส่งครับ